บอลที่สองเนาะบอล ลองมาลุ้นน้ำเดียวเบิ่งเนาะ ถามมาลุ้นเบิ่งเนาะว่ามันนกชิมาบ่ ตอนนี้เราก็ได้ย้ายมาบอลใหม่เนาะทุกคน บอลนั้น เพิ่นขึ้นไปอ่อยหนูเนาะ ต่อนกกับบ่มาน สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้มาต่อนกอยู่ชายแดนลาวเวียด มาเลยเจอเลยสามสี่ตัวอยู่เทิงอะ จะสิไปเกาะบนใดเนาะตอนนี้ สอกบนเกาะก่อน
หลายได้ตัวอยู่คนนี้
เออ มันกินมากนั้นบ่เนาะเทิงบ่แหละทุกคน ขึ้นไปเกาะเทิงนี่เนาะ นี่ขึ้นได้บ่ทาง
มันสีลงวะ มันลงว่าตึกนะ
ลง
เดี๋ยวสิ บิดขึ้นมา
จะแม่นบ่แม่นหลายอยู่เนาะ
ไปเลย
บินบินบินขึ้นอยู่ อ่าทุกคนมาเจอแล้ว อยู่ชายแดนเนาะนี่ ชายแดนลาวเวียด เออมันกินมากนะนะกิ นะ มันกินมากเป็นมากคือมากตางอยู่ แม่นเนาะแม่นเลยเนาะว้าวหลายแท้ หลายอยู่สักเนี่ยนี่ เอา
เดี๋ยวบิดขึ้นมาเลย
ดูนกนกแตงน้ำ มีนกนกแตงป่นน้ำ มากับทีมงานทีมงานเฮาสิขึ้นไปอ่อยหนูเนาะ เฮาเลย เฮาเลยสิต่อนกแถวห้วยน้ำแถวนี้ท่าเนาะ นี่โอ้ เริ่ม แต่ยังบ่ฮู้บ่อนเกาะทุกคนตอนนี้ นี่ ทีมงานเฮาก็เอามันมาอ่อย ไปเฮาสิไปเกาะนกก่อนบัดนี้ทุกคน นี่เนาะมัน สี่ห้าหัวเนี่ยลองเบิ่ง ต่อนกอยู่ชายแดนครั้งแรกไป ออกก่อน ต่อครั้งแรก เมื่อกี้พอแต่เขาออกมาเนาะ เขามาสองตัว เขามาสองตัวแล้ว บุดเดียวนะแต่ว่า มันหากับเขามาเนาะ เขาบ่ได้เกาะสูงว่าอยู่แถวชายแดนนี้ ลมแห้งอยู่ ลองเบิ่งนกชายแดนสิเป็นแนวใดเนาะ สิมานบ่ เกตเบิ่งใบไม้เนาะ ลมความมาแห้ง นกบ่กล้าลงแน่ท่านี่ ออกมาห้องอยู่แถวพี่แหละนก ลมแห้งชุดๆมือนี่ นกก็บินเข้าบินออกนะ ยังบ่กล้าโตนลง ถ้าเบิ่งอีกจักบึดเนาะแค่น บ่กล้าลงเราก็สิย้ายไปบ่มาลายขาวแมบขาวแมบโลด ตอนนี้เราก็ได้ย้ายมาบนใหม่เนาะทุกคน บนนั้นเห็นทาก อยู่ห้วยน้ำตัวนั้น ทากหลายโพด ย้ายหนีมา ย้ายมาเกาะแถวแคมป์ แคมป์นาเบิ่งเนาะ ไป เกาะพุ่มเกาะไม้แถวนั้นเนาะลองเบิ่ง ย้ายมาแถวไม้มันสิมีนกบ่ เมื่อกี้มีอยู่แต่ว่า บ่ลงเนี่ย กับมีทากหลายเนี่ย เพราะว่าแคมห้วยน้ำ ไปทุกคน กาวจะไปเกาะพังพุ่นเนาะนาภาคพุ่นแหละ เพราะภาคนี้ก็ห้วยน้ำนองน้ำเนี่ย ยันนกฮ้องมันบ่ได้ยิน ลองไปเกาะพังพุ่นบ่ ตามทุ่งนาป่าเข้ามาหลาย ป่าขึ้นเนาะ นี่เนาะทุกคน เป็นบอลที่สองเนาะบอลนี่ ลองมาลุ้นน้ำเดียวเบิ่งเนาะ ถามมาลุ้นเบิ่งเนาะว่ามันนกชิมาบ่ พุ่นบอลเขาต่อเมื่อกี้กับพุ่น แถวพุ่มไม้ใหญ่ๆพุ่นแหละมาต่อ แคมคันนาภาคพี่เนาะ ป่าคันนาภาคนี่ โอ้โหป่า ป่าเลยโตเลย นกเฮาก็กำลังฮ้องอยู่เนาะ ป่านกฮ้องเรียกก็เนาะ บรรยากาศ ต่อนกอยู่ชายแดนลาวเวียด ตอนนี้มานั่งเซาห่มเนาะทุกคน หาลุ้นเบิ่งว่านกมันสิขึ้นมาบ่จากห้วยจากห้วยน้ำพุ่นเนาะจากบ่อนเฮาต่อวังเมื่อกี้นี่ จากบ่อนเฮาต่อเมื่อกี้นี่เพราะว่า ตัวทากหลายเนาะ เห็นทากจับสามสี่ตัวเฮาก็ เอาย้ายเลยเนาะ ย้ายมาต่อบนไม้เลย ลองเบิ่งแจหน้าพัง มันสิมาบ่ ถ้าลุ้นไปนำกันเนาะทุก นี่เนาะทุกคนตัวทาง ขึ้นจับเฮาเลย เขามาวังห่มเลยจับรถมันอยู่แคมน้ำเนาะ นี่ อันนี้เนาะตัวทาง เฮาสิพาทุกคนไป ยามตุ่มนกเฮาเบิ่งเนาะ ว่าสิเป็นแนวใด พูดละแจข้างหน้าทั้งพูด แจหน้าพูด ทีมงานเขาก็ไปอ้อยหนูบ่ทันลงมาปานนี้ จนสิสองสามโมงเลย มาแต่แปดเก้าโมงเช้า เป็นบ่ถึกเขาก็สิกูมาเลยเนาะตุ่มนกก็ ว่านกมัน หนีมาแล้วจักมันไปอยู่ทางใดแล้ว ไป เบิ่งน้ำกันเนาะทุกคน ต่อไปโดนเลย จักสิมีนกมาถึง แล้วแล้ว อ้าวบ่มานซำเนาะทุกคน นี่ นกจักหนีไปไสหมดเนาะ ตอนเช้าหันหลายอยู่ แต่ว่าพอเขาเกาะนกบ่หนึ่งเลยมาบึดเดียวเนาะจักหนีไปทางใด ไป เขาก็สิกูนกออกไปนอกพุ่นเนาะทุกคนท้าทีมงานเขามา นั่งท้าทีมงานเขาอยู่นอกพุ่นละ เออทุกคนทีมงานเขา ท้าจนเมื่อยเลย จนสามสี่สี่สามโมงเลยนะจึงมา เพิ่นขึ้นไปอ่อยหนูเนาะ ต่อนกกับประมาณ น้ำยังอยู่วะ มากินดูอยากกินน้ำเพราะว่า ตอนนี้เราก็ได้มาหดเฮือนเลยเนาะทุกคน สิมาเบิ่งคอกนกเราเพราะว่าฝนตก ตอนออกมาจากป่าเราบ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่าฝนตกฟ้าฮ้อง ปิดโทรศัพท์ไว้เนาะปิดเครื่องไว้ ฝนตกฟ้าฮ้องแฮงเนาะ เราเลยลงมาเลย มาเบิ่งคอกนกตอนนี้ มาเบิ่งนกเราไปแต่เช้า บ่ทันได้เบิ่งเลยนกไปต่อนกอยู่ชายแดนแต่เช้าเนาะ ยังเจ้าเล็บขาวแล้วนี่ เอาเนาะทุกคนคลิปนี้เราก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กดติดตามให้เด้อ ฝากทุกคนเบิ่งโฆษณาให้จบเลยเนาะ เจอกันคลิปหน้าทุกคน